สวัสดีครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบ เป็นประเภทจิ๊กซอว์นะครับจิ๊กซอว์ใช้ตัวแปลงนะครับ ไม่ใช่จิ๊กซอว์แท้นะครับอันนี้ซื้อมา แพงนะครับ100 กว่าบาทเองนะครับ ดูจากคุณภาพแล้วนะครับ เดี๋ยว <coughs> เป็นพลาสติกฮะ พลาสติกแข็ง ก็หนาพอสมควรนะฮะแต่ว่าความคงทนเราไม่ทราบนะครับ เป็นจิ๊กซอว์ที่ใช้ สว่านนะครับจับเข้าไปตรงนี้นะครับ พอสว่านหมุนก็จะทำงานนะครับทำงานโยกไปโยกมานะครับ คล้ายๆกับ ตัว ลูกสูบนะฮะลูกสูบเป็นลักษณะนี้นะครับ สิ่งที่เขาแถมให้นะครับก็คือตัว นี้หนึ่งตัวนะครับตัวจับ ก็หมุนเข้าไปลักษณะนี้นะครับ นี่เป็นจับ สำหรับความเพื่อให้มั่นคงนะครับในการเลื่อย ส่วนใบเลื่อยนะครับ เราแถมให้3ชิ้นด้วยกันนะครับ อันนี้เป็นเลื่อยไม้นะครับแบบสั้นกับแบบยาว อันนี้ฟันเล็กๆนะฮะจะเป็นเลื่อยเหล็ก นะครับเดี๋ยวเราจะทดสอบกับเลื่อยไม้นะครับใช้กับเลื่อยไม้ใช้ใบ สั้นนี่นะครับ ใบสั้นต่อประมาณนี้เดี๋ยวเราจะ ใช้กับ สว่านไร้สายตัวนี้นะครับจับเข้าไปแบบนี้นะฮะเรามาต่อก่อน เรามาใส่ นะครับใบเลื่อยวิธีการใส่นะครับมาดู นะครับแล้วก็ หมุนตัวนี้ให้มาให้ตรงนะครับ แล้วก็เอาฟันด้านหน้าเนี่ย นะครับมา ด้านก็กดเข้าไปเลยฮะกดลึกๆนะครับแล้วก็ปล่อยนะฮะแล้วก็ปล่อยอันนี้นะฮะต้องกดลึกๆนะครับกดลึกเข้าไปเลยครับ ปึ๊กนะมันจะมีสปริงข้างในมันจะเด้งมาเราไม่ปล่อยให้เด้งนะกดลึกเข้าไปแล้วก็ปล่อยตัวนี้นะปึ๊บ นะฮะมันก็จะอยู่นะครับมันก็จะเป็นถ้าเราหมุนตัวนี้มันก็จะขยับ นะ เรื่อย นะครับ เห็นไหมฮะ ส่วนตัวนี้นะฮะเราสามารถเสียบฝั่งนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวจะเสียบอีกฝั่งหนึ่งนะครับเพราะเราต้องการเลื่อยไม้นะเรา ไม่ทดสอบเหล็กวันนี้นะครับเราจะแค่ทดสอบไม้ เพราะซื้อมาเพื่อเลื่อยไม้เล็กๆน้อยๆนะฮะเราไม่ได้เลื่อยไม้ใหญ่ นะครับตรงนี้เราก็ นะครับ ก็หมุนนะฮะหมุน แป๊บหนึ่งนะครับ นะแล้วก็หมุนเข้าไปเห็นไหม ถ้าเราใช้สว่านตัวนี้หมุนฮะมันก็อย่างนี้นะจะขยับแบบนี้นะครับ เห็นไหม แล้วก็หมุนไปมาได้นะครับแล้วก็จับ เห็นไหม อันนี้ผมใช้แค่เบอร์1เดี๋ยวเบอร์2จะเร็วกว่านี้นะครับเบอร์2ของสว่านไร้สายยี่ห้อ Xcort นะครับ เห็นไหมมันจะเร็วมากฮะ เห็นไหม เป็นจิ๊กซอว์ได้นะฮะ เป็นใบเป็นจิ๊กซอว์เลื่อยได้นะครับ ทุ่นแรงไปได้พอสมควรนะครับเดี๋ยวเราจะมาเลื่อย ไม้กันนะครับที่เตรียมไว้ให้ ตรงนี้นะครับ เราจะมาเลื่อยไม้ นะครับว่าอันนี้ต้องใช้ใบ นะครับใบ ยาวแต่ว่าอันนี้เอาเลื่อยใบสั้นๆก่อนนะฮะที่ต้องประกบนะฮะตรงนี้นะฮะ ต้องให้ชิดไม้เลยนะครับเห็นไหมฮะต้องชิดไม้ต้องเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เห็นไหม ต้องชิดกับไม้ผมจะเลื่อยนะฮะเลื่อยไปปลายเพราะไม่ให้เสียไม้ แล้วก็กดนะฮะ กดตรงนี้ฮะ เห็นไหมมันก็จะเลื่อย นะฮะ สิ่งสำคัญก็คือตัวนี้นะฮะตัวนี้ต้องชิดกับไม้นะฮะอย่าให้ห่างนะฮะถ้าห่างแล้ว มันก็จะสั่นนะฮะ เพราะนั้นอย่าให้ห่าง เห็นไหม อันนี้จับไว้ไม่แน่นนะฮะ นะครับตัดขาดแต่ว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ เราใช้ ลูกหมูตัด จะเนียนกว่านี้นะครับลูกหมูตัด โดยใช้ใบเลื่อยนะแต่ว่าค่อนข้างอันตรายนะครับถ้าใช้ลูกหมู ลูกหนูหรือลูกหมู ลูกหมู ลูกหมู นะครับจะเนียนกว่านี้นะครับแต่นี่เราก็ ลองมาทดสอบนะฮะอาจจะตัดไม้เล็กๆน้อยๆนะครับ นะครับเป็นลักษณะอย่างนี้นะ นะ ก็ตัดเข้านะฮะ แต่ดูแล้วมันก็ไม่ได้ work อะไรมากมายนะครับเป็น ราคา100 กว่าบาทนะครับ พลาสติกก็ ไม่ทราบว่าจะทนเปล่าอยู่ที่ใบเลื่อยด้วยนะฮะใบเลื่อย นะครับใบเลื่อยก็ดูแล้วมันน่าจะคมดีนะฮะ เป็นลักษณะนี้นะครับ ครับโอเคนะครับสาธิตการใช้ผมจะไม่สาธิตการตัดเหล็กนะครับเพราะไม่มีเหล็กที่จะตัดด้วยนะครับก็ใช้ สาธิตแค่นี้นะครับ สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจเจมาแล้วนะครับ แล้วก็ Facebook ชื่อว่าซ่อมไหวไม่กลัวพังนะครับ สวัสดีครับ